ไปดูเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันบ้างนะคะ ในส่วนของประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซีท่านออกมาเปิดเผยค่ะ ถึงการเตรียมความพร้อมของทีมในการสู้ศึกวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-2022 ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซี VC ค่ะ หลังจากที่ผ่านการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งที่ 21 ปี 2021 ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งในประเภททีมชายและทีมหญิง ผลงานของทีมแคทเดวิลสามารถคว้าอันดับที่ 2 ของการแข่งขันมาครองได้สำเร็จนะคะ ส่วนในประเภททีมชายจบการแข่งขันในอันดับ 4 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC ในการแข่งขันระดับทวีปนะคะ
โดยนายวัชรพลโตมรศักดิ์ประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซีวีซีเปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ได้ผ่านการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียทำให้มีแฟนวอลเลย์บอลได้รู้จักและมาติดตามทีมแคทเดวิลมากยิ่งขึ้นค่ะ สังเกตได้จากยอดผู้ติดตามการชมการถ่ายทอดสดทางช่องต่างๆ ที่เมื่อทีมแคทเดวิลลงสนามเมื่อไรก็จะมียอดผู้เข้าชมแข่งขันเป็นจำนวนมากต้องขอขอบคุณทางจังหวัดนครราชสีมา โดยนายวิเชียรจันทรโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และภาคส่วนต่างๆ ที่ได้ให้การสนับสนุน จนสามารถจัดการแข่งขันได้สำเร็จค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างเคร่งครัดค่ะ
ก็จริงๆแล้วผมต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนราชการต่างๆที่สนับสนุนในการจัดการแข่งขัน และก็การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นผลบวกมากับทางสโมสรเราด้วยซ้ำไปว่า พอมันมีการเรตติ้งที่สูงขึ้นคนดูมากขึ้นอย่างในการแข่งขันของทีมนครราชสีมาเขามีการวัดเรตติ้งในการชมเนี่ย ทำให้ทีมโคราชกลายเป็นทีมเบอร์หนึ่งในการที่มีคนเข้ามาชมมากที่สุดและสองสปอนเซอร์เองเขาก็มองถึงเป้าหมาย ว่าการมาสนับสนุนทีมโคราชเราการมาสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลนครราชสีมาเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นสโมสรที่เราไม่หยุดอยู่กับที่ เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป้าหมายเราก็ชัดเจนว่าในการแข่งขันระดับลีกประเทศไทยเนี่ย เรามีเป้าหมายเดียวก็คือแชมป์ งั้นเมื่อเรามีเป้าหมายอย่างนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอย่างนี้มีสปอนเซอร์อย่างเงี้ย ในลีกเนี่ยเรามีการเตรียมการพูดคุยกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่จะมาเสริมทัพไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่อยู่ในประเทศไทยเรา ในปีหน้าเนี่ยผมถือว่าสนุกสุดเลยครับเรามีการเตรียมการไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับก็ให้ท่านสบายใจได้เลยครับว่า จะมีนักกีฬาบางคนเนี่ยจะเป็น big surprise ที่จะมาอยู่กับเรา ก็อาจจะเห็นในการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียนี่แหละครับแต่ไม่ใช่คนไทยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันเร็วนี้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนนิดเดียวเท่านั้นเองก็เหลือแต่รอสัญญากลับมา ถ้ามีการดำเนินการเรียบร้อยหมดไม่ว่าจะชายหรือหญิงที่จะมาเสริมทัพเรา ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งในการจะเสริมเขี้ยวเล็บให้กับทีมวอลเลย์บอลโคราช แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำความรู้ความสามารถเขาเนี่ยมาพัฒนาร่วมกับเรา ก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ทางนี้นะคะทางสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซีวีซีโดยนายวัชรพลโตมรศักดิ์ประธานสโมสร พร้อมด้วยผู้บริหารทีมนะคะผู้ให้การสนับสนุน หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ได้ร่วมกันหารือในการวางแผนที่จะทำการเก็บตัวฝึกซ้อม เตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่จะกลับมาเริ่มประเดิมสนามในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะ